มีคนหลายคนพูดกับผมเสมอว่าเวลาไปเที่ยวที่ไหน กล้องถ่ายรูปเปรียบเสมือนเพื่อนคู่ใจ ที่ไหนที่ว่าสวยสุดๆประทับใจสุดๆหากเพียงแค่พูดคงไม่ทำให้คนฟังคล้อยตามไปได้ ภาพถ่ายนี่แหละครับที่จะทำให้คนฟังเห็นแล้วก็สัมผัสได้ถึงความสวยงามเหล่านั้น